สวัสดีครับ ในโลกเวทมนต์ โดยเฉพาะในโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ สิ่งที่ปรากฏและดึงดูดความสนใจแก่เหล่านักเรียนเป็นอย่างมาก ก็คือบรรดาภาพวาดที่ขยับและพูดคุยได้ ซึ่งถูกแขวนไว้อยู่บนผนังทั่วทั้งโรงเรียน นักเรียนปีหนึ่งส่วนมากจะให้ความสำคัญกับภาพวาดเหล่านี้ และตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพวกเขาถึงขยับและพูดคุยได้ คำตอบทั้งหมดจะอยู่ในหนังสือฮอกวอตส์และประวัติศาสตร์น่ารู้ ซึ่งก็คงมีแต่เฮอร์ไมโอนี่คนเดียวที่อ่านจนจบ และศึกษามาเป็นอย่างดีก่อนมาเข้าเรียน คลิปนี้ครับ แอดจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวความลับของภาพเหมือนในโลกเวทมนต์และเหตุการณ์สำคัญที่เคยเกิดขึ้นทั้งในหนังและหนังสือ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ ภาพเหมือนในฮอกวอตส์ J.K. Rowling ผู้แต่ง Harry Potter ได้อธิบายถึงลักษณะและคุณสมบัติของภาพเหมือนในฮอกวอตส์ไว้ดังนี้ครับ ภาพเหมือนของฮอกวอตส์สามารถพูดคุยและเคลื่อนที่ไปมาจากภาพหนึ่งไปยังอีกภาพหนึ่งได้ ลักษณะต่างๆของภาพเหมือนจะตรงตามบุคลิกของบุคคลที่ถูกวาดขึ้น เพียงแต่ว่าการกระทำต่างๆของภาพเหมือนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความวิจิตรงดงามในรายละเอียดและฝีมือของจิตรกรที่วาดนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับเวทมนต์คาถาที่พ่อมดจิตรกรผู้นั้นร่ายลงไปในภาพระหว่างการวาดต่างหาก
รหัสผ่าน
คาปุต ดราโคนิส
และเมื่อภาพเหมือนถูกวาดเสร็จ จิตรกรก็จะร่ายเวทมนต์ลงไปในภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลในภาพ แสดงพฤติกรรมที่เกินขอบเขตของบุคคลตัวจริง พวกเขาจะทำได้แค่เพียงพูดวลีประจำตัว และเลียนแบบท่าทางทั่วไปของบุคคลต้นแบบเท่านั้น ดังนั้นครับ ภาพเหมือนของเซอร์คาโดแกน จึงมักจะชอบท้าทายผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ให้ต่อสู้กับเขาอยู่เป็นประจำ ชอบทำตัวไม่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลา และชอบตกจากหลังม้าอยู่บ่อยๆ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าภาพเหมือนของเซอร์คาโดแกนมีข้อผิดพลาดครับ จิตรกรผู้ที่วาดเขาวาดให้เซอร์คาโดแกนนั่งอยู่บนหลังม้าในท่าทางที่ไม่สมดุล นั่นก็เลยทำให้เซอร์คาโดแกนมักจะตกจากหลังม้าจนสร้างความขบขันให้กับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมา
Call upon Sir Cadogan.
Yeah, we'll call you if you ever need anyone mental.
ในขณะเดียวกัน ภาพเหมือนของสุภาพสตรีอ้วนที่ปรากฏตั้งแต่ภาคแรก ในภาพเธอมักจะมีความสุขกับเครื่องดื่ม และอาหารแสนอร่อยของเธออยู่เสมอ รวมถึงความเข้มงวดในระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านกริฟฟินดอร์ที่เธอขวางทางไว้อยู่ ทั้งๆที่ตัวจริงของสุภาพสตรีอ้วนนั้นได้จากโลกนี้ไปนานแล้ว ข้อจำกัดของภาพเหมือน ในโลกเวทมนต์ถ้าตายไปจากโลกนี้แล้ว พวกพ่อมดแม่มดจะสามารถเลือกได้ว่าจะกลับมาเป็นผีวนเวียนอยู่ในโลกคนเป็น หรือจะไปต่อยังโลกหลังความตาย แต่บางคนเข้าใจผิดว่าคนที่จากไปแล้วสามารถกลับมาอยู่ในรูปแบบของภาพวาดได้ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว ภาพเหมือนไม่ได้มีแม้แต่เศษเสี้ยววิญญาณของคนคนนั้นนะครับ ภาพเหมือนในโลกเวทมนต์ทุกภาพจะไม่สามารถแสดงความรู้สึกนึกคิด และแง่มุมที่ซับซ้อนของบุคคลต้นแบบในภาพได้ เพราะพวกเขาเป็นเพียงแค่ภาพวาด เป็นเพียงตัวแทนของบุคคลต้นแบบที่ถูกถ่ายทอดผ่านปลายพู่กัน และเวทมนต์ของจิตรกร ไม่ได้มีจิตวิญญาณหรือตัวตนจริงๆของคนคนนั้นอยู่ในภาพ ภาพเหมือนของอาจารย์ใหญ่ในฮอกวอตส์ ภาพเหมือนที่มีมนต์ขลังบางภาพ สามารถโต้ตอบและเดินทางเพื่อติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้ ที่เห็นได้ชัดก็คือบรรดาภาพเหมือนของอาจารย์ใหญ่ที่ฮอกวอตส์ครับ ตามธรรมเนียมแล้วเมื่ออาจารย์คนไหนได้ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ฮอกวอตส์พ่อมดจิตรกรก็จะวาดภาพเหมือนของอาจารย์คนนั้นขึ้นทันที ก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาภาพเหมือนไปเก็บไว้ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ ภาพเหมือนเหล่านั้นจะจดจำและเลียนแบบพฤติกรรมของอาจารย์ใหญ่ ระหว่างที่อยู่ในห้องทำงานตลอดปีการศึกษา และตลอดเวลาที่อาจารย์คนนั้นดำรงตำแหน่ง ดังนั้น ภาพเหมือนของอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์จะมีความสามารถที่มากกว่าภาพเหมือนทั่วๆไปครับ นอกจากนั้นอาจารย์ใหญ่ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ จะมอบความรู้ความทรงจำที่มีประโยชน์ให้แก่ภาพเหมือน เพื่อในอนาคต ภาพเหมือนเหล่านั้นจะได้ถ่ายทอดความรู้และเรื่องราวที่ได้รับ ให้แก่อาจารย์ใหญ่รุ่นหลัง ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากในโลกเวทมนต์ แต่กระนั้น ภาพเหมือนของอาจารย์ใหญ่บางคนก็ไม่สามารถจดจำรายละเอียด และความซับซ้อนของความรู้สึกนึกคิดของอาจารย์ใหญ่ได้ทั้งหมด นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าจิตรกรที่วาดไม่ได้มีเพียงคนเดียวครับ เวทมนต์ในแต่ละภาพจึงมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่รู้กันโดยทั่วไป ในบรรดานักเรียนที่เข้ามาในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ พวกเขามักจะเห็นภาพเหมือนของอาจารย์ใหญ่เหล่านั้น นอนหลับแทบจะตลอดเวลา ความแตกต่างระหว่างภาพถ่ายกับภาพเหมือน อย่างที่บอกไปครับ ภาพเหมือนหรือภาพวาดบุคคลจะเกิดขึ้นโดยพ่อมดจิตรกร พวกเขาจะตวัดปลายพู่กัน และเสกคาถาใส่ภาพเหมือนให้สามารถขยับและพูดได้ แต่ก็มีความสามารถที่จำกัด เพราะพวกเขาเป็นเพียงแค่ภาพวาดเท่านั้น
คนพวกนี้คือใครหรอ ฉันว่าเขาปิ๊งนายล่ะ เขาเคลื่อนไหว
ส่วนภาพถ่ายจะเกิดขึ้นจากการลั่นชัตเตอร์โดยพ่อมดช่างภาพ ส่วนมากเราจะเห็นภาพถ่ายในหนังสือพิมพ์ Daily Prophet ซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมภาพถ่ายขยับได้ นั่นก็เพราะว่าในระหว่างกระบวนการตีพิมพ์ภาพเหล่านั้นออกมาพ่อมดแม่มดจะเสกคาถาให้ภาพเหล่านั้นขยับได้ ตามโมเมนต์และช่วงเวลาจังหวะสั้นๆ เท่านั้น แต่บางภาพก็จะสามารถตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างได้เหมือนกัน ไม่เหมือนกับภาพวาดที่สามารถขยับได้อย่างอิสระเหมือนดั่งมีชีวิต
หนังสือพิมพ์ของเธอตลกนะ เมื่อ2-3 คืนก่อนฉันเห็นภาพเคลื่อนไหวได้
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ฉันคงเพี้ยนไปแล้ว
ต่อไปนี้คือเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับภาพเหมือนครับ ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน หลังจากที่ภาพเหมือนของสุภาพสตรีอ้วน ถูกกรีดจนขาดวิ่นโดยซีเรียสแบล็กและทำให้เธอกลัวจนไม่กล้ากลับมาทำหน้าที่เฝ้าประตูหอนอนบ้านกริฟฟินดอร์ ดังนั้นหน้าที่นี้ก็เลยตกเป็นของเซอร์คาโดแกนทันที เพราะว่าไม่มีใครกล้าทำงานนี้ ด้วยความสติไม่เต็มเต็งของเซอร์คาโดแกน บวกกับความสะเพร่าของเนวิลลองบัตทอม ที่เขาดันทำรหัสผ่าน ซึ่งจดไว้ในกระดาษหล่นหาย กระดาษแผ่นนั้นจึงตกไปอยู่ในมือของซีเรียสแบล็กทำให้เขาเข้าไปในหอนอนบ้านกริฟฟินดอร์และทำการบุกค้นหาตัวปีเตอร์เพตติกรู ซึ่งอยู่ในร่างของสแคบเบอร์ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เซอร์คาโดแกนถูกปลดออกจากหน้าที่ทันที ภาพเหมือนของสุภาพสตรีอ้วนเลยได้กลับมาแขวนไว้ที่เดิม
Abysmally foolish person wrote down the passwords and then proceeded to lose them. Is it always going to be you, Longbottom?
I'm afraid so, ma'am.
เซอร์คาโดแกนถูกไล่ออก รูปภาพของเขาถูกย้ายกลับไปยังชานบันไดเงียบเหงาที่ชั้น 7 และสุภาพสตรีอ้วนก็กลับมาตามเดิม ภาพของเธอได้รับการซ่อมแซมจากผู้ชำนาญการ แต่เธอยังคงหวาดกลัวมาก สุภาพสตรีอ้วนยอมกลับมาทำหน้าที่ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเพิ่มการคุ้มกันให้เธอ ดังนั้นจึงมีการจ้างยามโทรลที่น่ากลัวมาอารักขา นักโทษแห่งอัสคาบัน บทที่ 14 ความเคืองแค้นของสเนป ในภาคเครื่องรางยมทูต เหตุการณ์ที่สเนปส่งดาบกริฟฟินดอร์มาให้แฮร์รี่ที่บ่อน้ำในป่าดีน ในหนังยังคงเป็นเรื่องที่คลุมเครือและไม่ชัดเจนว่าทำไมสเนปถึงรู้ว่าพวกแฮร์รี่อยู่ในป่าดีนและอยู่ตรงจุดไหน ซึ่งทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือจากภาพเหมือนของสองคนด้วยกันครับ คนแรกก็คือภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์ที่แขวนอยู่ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ในระหว่างที่สเนปดำรงตำแหน่ง ภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์คอยให้คำแนะนำกับสเนปตลอดปีการศึกษา ทั้งเรื่องของการแฝงตัวเป็นมือขวาของโวลเดอมอร์ ให้คำแนะนำในเรื่องของการส่งข้อมูลและวางแผนการตอนที่กลุ่มภาคีขนย้ายแฮร์รี่ 7 คน ภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์เป็นคนแนะนำให้สเนปใช้คาถางงงันกับมันดังกัสเฟรชเชอร์ ใส่ความคิดให้มันดังกัสเป็นคนออกความคิดเห็นในการใช้น้ำยาสับพรสและใช้ตัวล่อเป็นแฮร์รี่ 7 คน รวมถึงแนะนำให้สเนปเป็นหนึ่งในทีมไล่ล่าเพื่อความสมจริงและให้สเนปกลายเป็นคนโปรดของโวลเดอมอร์ให้มากที่สุด ส่วนเหตุการณ์ส่งดาบกริฟฟินดอร์ให้แฮร์รี่เกิดขึ้นหลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่แอบเอาภาพเหมือนของฟีเนแอสไนเจลัสแบล็กใส่ไว้ในกระเป๋าลูกปัดของเธอ ฟีเนแอสไนเจลัสแบล็กคืออดีตอาจารย์ใหญ่ฮอกวอตส์ที่มาจากบ้านสลิธีรินและได้รับความนิยมน้อยที่สุดแล้วเขาก็เป็นทวดของซีริสแบล็กอีกด้วยภาพเหมือนของฟีเนแอสมีอยู่2ชิ้นครับชิ้นแรกถูกแขวนอยู่ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่อีกชิ้นอยู่ที่บ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลส เฮอร์ไมโอนี่กลัวว่าฟีเนแอสจะแอบส่องความลับระหว่างที่พวกเขาพักอยู่ที่นี่แล้วเอาความลับไปบอกกับสเนปเฮอร์ไมโอนี่ก็เลยเอาภาพเหมือนของฟีเนแอสยัดใส่ในกระเป๋าลูกปัดใบจิ๋วเพื่อไม่ให้เขาเห็นอะไรต่อมีอะไรแต่สิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่ทำกลับส่งผลอีกทางหนึ่งครับ เมื่อพวกแฮร์รี่ตั้งแคมป์อยู่กลางป่าดีนภาพเหมือนของฟีเนแอสแอบได้ยินพวกแฮร์รี่คุยกัน
ที่นี่คือป่าดีน ฉันเคยมาตั้งแคมป์กับพ่อแม่ หลายปีมาแล้ว
เขาจึงเอาข่าวนี้ส่งไปยังสเนปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ ภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์เลยแนะนำให้สเนปรีบเอาดาบกริฟฟินดอร์ที่ถูกเก็บไว้ด้านหลังภาพเหมือนของเขาเอาไปวางไว้ในบ่อน้ำใกล้กับเต็นท์ของพวกแฮร์รี่หลังจากนั้นสเนปก็เสกผู้พิทักษ์เพื่อนำทางให้แฮร์รี่มาเจอดาบ อาจารย์ใหญ่พวกนั้นตั้งแคมป์อยู่ที่ป่าดีนแม่เด็กเลือดสีโคลนอย่าใช้คำนั้นสเนปตวาด ก็ได้ ยายเด็กเรนเจอร์พูดชื่อนี้ตอนเปิดกระเป๋าฉันก็เลยได้ยิน ภาพเหมือนของฟีนิแอสไนเจลัสแบล็กพูด ดีดีมากภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์ร้องออกมาจากด้านหลังเก้าอี้ของอาจารย์ใหญ่ ไปเลยเซเวอรัสเอาดาบไปอย่าลืมว่าต้องให้เขาได้มาด้วยความจำเป็นและความกล้าหาญนะและเขาต้องไม่รู้ว่าเธอเป็นคนส่งให้เครื่องรางยมทูตบทที่ 33 เรื่องเล่าของเจ้าชาย และเหตุการณ์สำคัญสุดท้ายเกิดขึ้นในตอนจบภาคเครื่องรางยมทูตครับหลังสิ้นสุดสงครามฮอกวอตส์แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ได้นำเอาไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์และไม้ฮอลลี่อันเก่าของเขาที่หักมาที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่เพื่อพูดคุยกับภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์เมื่อทั้งสามคนก้าวเข้าไปในห้องก็เกิดเสียงอึงคะนึงดังขึ้นทั่วห้อง ภาพเหมือนของอาจารย์ใหญ่ชายหญิงของฮอกวอตส์พร้อมใจกันยืนปรบมือให้เขาบนกำแพง หลายคนพากันโบกหมวกบางคนก็โบกผมปลอมบางคนเอื้อมมือผ่านกรอบออกไปจับกับรูปอื่นๆบางคนกระโดดโลดเต้นอยู่บนเก้าอี้ ฟีนิแอสไนเจลัสร้องเสียงสูงแหลมว่าและโปรดจำไว้ด้วยว่าบ้านสลิธีรินก็มีส่วนช่วยโปรดอย่าลืมการสนับสนุนของเรา เครื่องรางยมทูตบทที่ 36 ไม่เป็นไปตามแผน แฮร์รี่และเพื่อนรักอีกสองคนเดินผ่านภาพเหมือนเหล่านั้น ตรงมายังภาพเหมือนที่เขาต้องการจะพบ ภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์ร้องไห้ น้ำตาของเขาไหลผ่านแว่นตารูปครึ่งวงพระจันทร์ หยดลงบนเครายาวสีเงิน ความภูมิใจและคำขอบคุณเปล่งประกายออกมาจากตัวของดัมเบิลดอร์ มันเปรียบเสมือนยาสมานแผลจากสงครามให้แฮร์รี่ เช่นเดียวกับเพลงของนกฟีนิกซ์ แฮร์รี่บอกกับภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์ว่าเขาไม่ต้องการไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ เขาชอบไม้ฮอลลี่อันเก่าของเขามากกว่า หลังจากที่แฮร์รี่ใช้ไม้เอลเดอร์ซ่อมไม้ฮอลลี่จนกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เขาก็บอกกับภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์ว่า เขาจะนำเอาไม้เอลเดอร์กลับไปไว้ยังที่ที่มันเคยจากมา นั่นก็คือหลุมศพของดัมเบิลดอร์ ผมจะเอาไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์กลับไปไว้ที่มันจากมา มันจะได้อยู่ที่นั่น ถ้าผมตายตามธรรมชาติ เหมือนอิกโนตัส พลังอำนาจของมันก็จะหมดไปใช่ไหมครับ แฮร์รี่บอกดัมเบิลดอร์ซึ่งกำลังมองเขาด้วยความรักและความชื่นชมสุดหัวใจ ภาพเหมือนของดัมเบิลดอร์พยักหน้า ทั้งสองยิ้มให้กัน เครื่องรางยมทูต บทที่ 36 ไม่เป็นไปตามแผน เกร็ดน่ารู้ ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบันมีอยู่ฉากหนึ่ง เราจะได้เห็นภาพเหมือนที่มีหน้าตาคล้ายกับโวลเดอมอร์แขวนอยู่บนกำแพงฮอกวอตส์ ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจของผู้กำกับ หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้น ตอนที่เดรโกมัลฟอยวาดรูปล้อเลียนแฮร์รี่ก่อนแข่งขันควิดดิชในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน มันเป็นหนึ่งในคาถาง่ายๆ ที่ใช้ในการเสกให้ภาพวาดและรูปถ่ายขยับได้ ภาพเหมือนของรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนปัจจุบัน จะถูกแขวนไว้ที่ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีมักเกิลเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างโลกเวทมนต์กับโลกมักเกิลว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆ รวมถึงเรื่องที่ร้ายแรง อย่างเช่น เหตุการณ์สะพานล่ม ซึ่งเป็นฝีมือของผู้เสพความตาย จนเป็นสาเหตุให้มักเกิลเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
รูฟัส คริมเจอร์ ประชุมด่วนกับนายกรัฐมนตรีมักเกิล
ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน ภาพเหมือนของสุภาพสตรีอ้วน ถูกเปลี่ยนจากนักแสดงคนเดิมที่เล่นมาตั้งแต่ภาคแรก นั่นก็คืออลิซาเบธ สปริกส์ เปลี่ยนมาเป็นดอนเฟรนช์ พวกเขาให้เหตุผลว่าต้องการความสดใหม่ และสีสันให้กับหนังภาค 3 ที่มีโทนเป็นหนังวัยรุ่นมากขึ้น แต่ในขณะที่อลิซาเบธ สปริกส์เคร่งขรึมและดูจริงจังมากเกินไป
เขาล่ะ อาจารย์ใหญ่ คนที่เขาพูดถึงกัน เขาอยู่นี่ สักแห่งในปราสาทนี้ซีเรียสแบล็ก
และอย่างที่บอกไปครับ ภาพเหมือนบางภาพในโลกเวทมนต์ไม่ได้ถูกวาดขึ้นหลังจากที่บุคคลนั้นเสียชีวิตไปแล้วเสมอไป เราจะเห็นได้ชัดจากกิลเดอรอย ร็อกฮาร์ต เขาเป็นเจ้าของภาพเหมือนของตัวเองหลายรูป ซึ่งถูกแขวนไว้ในห้องเรียนและห้องทำงานของเขาเต็มไปหมด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของภาพเหมือนในโลกเวทมนต์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ